อันนี้มาดูที่บ้าน เป้าตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ นี่สิเป็นผมสิถ่ายหลังแปลง ไปก่อนครับหลังแปลงไปหาหน้าแปลง ที่แปลงนี่13ไร่2งาน70ตารางวา หน้าติดถนนลาดยาง อยู่ตรงข้าม วัด อันนี้เป็นหลังแปลงครับนี่หลังแปลงไปนี่ สระน้อยนี่ เป็นแนวเขต ไปพุ่น วันนี้แนวนี้ก็สิไปนี่ดิ่งตรงไปหาถนนครับ ทั้งข้างซ้ายก็สิ แอบป่าไม้นั่นเข้าไป แล้วก็เลยเข้าไปพุ่น เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะทั้งนี้ไปเบิ่งครับ แนวเขตฝั่งนี้ก็คืออยู่ตามริมมัน คันแท้นี่ครับ นี่มีริมคันแท้ไป เดี๋ยวเรื่องภาพถ่ายทางอากาศเดี๋ยวผมสิลงไว้ในเพจด้วยครับ เจ้าของที่อยากขาย ติดภาระจำนองธกส13ไร่2งาน40ตารางวาครับ ถ้าใครอยากได้ที่นาอยู่ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย นี่ครับแนวคันแดนไปนี่ เป็นที่นาครับนี่ เมื่อกี้สระน้อยนั่นคือสระ ท้ายแปลง เป็นสระที่อยู่ท้ายแปลงครับ ที่แปลงนี่มันจะมีสระ3ลูกคือสระท้ายแปลงแล้วก็สระกลางแปลง แล้วก็สระหน้าแปลงครับ ที่มันก็สิไปตามแนวต้นไม้นั่น ต้นไม้หลายๆนั่นเป็นของอีกเจ้าหนึ่งครับ ก็สิเป็นทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้า แนวฝั่งนี้ก็สิเป็นไปน้ำต้นไม้นะครับ ที่มีแนว คันนาไปอยู่ ก็ขึ้นสุดไปหาถนนลาดยาง อันนี้เป็นของในทีครับ แท้นี่กับแมนครับ ในที ให้นะฝั่งนี้กับแมนครับ อันผมย่างอยู่นี่คือกลางให้นะกลางทีครับ ที่เป็นฝั่งพุ่นไปแอบ ขวาทางฝั่งนี้แอบซ้ายไป ย่างมานี่ก็สิมาพ้อสระ หน่วยหนึ่งอยู่กลางที่ครับเนี่ย นี่สิเป็นวิดีโอที่ ย่างจาก ข้าง ท้ายแปลงมาหา หน้าแปลงที่ติดถนนลาดยางครับ ลาดยางเส้นนี้ก็คือถ้าเลี้ยวขวาไปนี่ก็เข้าไป ท่าบ่อเลี้ยวซ้ายไปนี่ไป โคกคอน ไปบ้านว่านแล้วก็ไป บ้านหนองแวงครับ เอิ้นสี่แยกบ้านหนองแวง แดนก็สิไล่มานี่ ถึงมาหาสระหน่อยนี่ เลาะข้างสระหน่อยนี่ไป เลาะสระหน่อยนี่ไปครับ นี่ก็แม่นเบิดครับนี่ ตรงไปนั่นก็เลี้ยวซ้าย ซ้ายเข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวา ตัดตรงขึ้นถนนเลยครับ ฝั่งนี้ก็คันแทนี้ ตัดตรงขึ้นถนนเลย โอเคครับขอบคุณครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ถนนลาดยางนะครับ นี่นะครับที่ข้างหน้าจะติดถนนใหญ่ ลาดยาง ทางมอเตอร์ไซค์ไปนี่คือเข้าตัวอำเภอท่าบ่อครับ5 กิโลเมตร ไปทางซ้ายนี่คือไป ตรงไปก็คือตำบลโคกคอน ข้างหน้าก็ติดวัด ของ เจ้าคณะอำเภอท่าบ่อครับนี่วัด ใหญ่มากครับวัดนี้ จะอยู่ ตรงข้ามกับที่แปลงนี้เลยครับ นี่คือวัด ของเจ้าคณะอำเภอท่าบ่อ ถนนใหญ่ ผ่านไปนี่ก็ไป ท่าบ่อ สนใจติดต่อ 0942653530 ขอบคุณครับ